ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาพบกับเซลโอนะครับ สำหรับด้านหลัง ผมนี้ครับเป็นรถ อีซูซุ FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะครับขนาดช่วงความยาวห้าเมตรห้าสิบนะครับ สำหรับลักษณะตัวถัง คันนี้ก็คือเป็นลักษณะ ตู้เปียกนะครับหรือหรือตู้เก็บความเย็นแล้วจะมีเครื่องอทำความเย็นอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ก็ จะเป็นยี่ห้อมิตซูบิชินะครับก็ จะทำหน้าที่ ปรับอุณหภูมิ นะครับในตู้นะครับ ให้มีอุณหภูมิลดลงหรือ รักษาอุณหภูมิให้คงที่นะครับ ซึ่ง เครื่องทำความเย็นนะครับมีหลายยี่ห้อยกตัวอย่างเช่นมิตซูบิชิที่เราเห็นนะครับ เอ็ม พี ซี Cool นะครับ โคเว คูเทมนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆยี่ห้อนะครับ ในท้องตลาดนะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมจะพา มาวัดปริมาตรตู้นะครับแล้วก็ ทั้ง ทั้งภายนอกโดยรอบแล้วก็ภายในตู้นะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาวัดขนาดตู้ภายนอกกันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มเลยครับ อ่ะ ตรงนี้โอเค สี่เมตรห้าสิบ มาเลยครับ โอเคตรงนี้หนึ่งเมตรสิบก็เป็นเป็นห้าเมตรห้าสิบนอกนะครับ นี่ ห้าเมตรห้าสิบ นอก เพราะว่าอ่า มันจะมีบันไดข้างแก้มด้วยครับที่ที่ต้องต้องขยับตู้ออกมาออกมาด้านหลังนะครับ ออกมาออกมาด้านหลัง อ่า แล้วก็อ่า ความสูงนะครับความสูง วัดสูง อาจจะสูงเอารวมวัดวัดรางบนเลย พื้น สูงสองเมตรสี่สิบห้านะครับสูงสองเมตรสี่สิบห้านอก สองเมตรสี่สิบห้านอก โอเค กว้างนะครับกว้างอ่ะ ลองดูกว้าง ดึงอะไรครับ กว้างสองเมตรสามสิบเจ็ดนะครับ ความกว้างของ FRR ในตระกูล FR หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยสิบ นะครับ ก็จะกว้างนอกประมาณสองเมตรสามสิบห้า สองเมตรสามสิบหก สองเมตรสามสิบเจ็ด นะครับ กว้างนอกอ่าไซส์นี้หรือขนาดนี้ กำลังดีครับ เพราะว่าจะไม่บังกระจก แล้วก็จะทำให้ทัศนวิสัยในการมอง มองมองด้านข้างมองมาด้านหลังนะครับ ก็จะทำให้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยว เอ้ย ครับ ต่อไปเราก็มาวัด ขนาดความกว้างความยาวความสูง ในตู้นะครับ เมื่อสักครู่เราวัดข้างนอกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการวัดเลยครับ
อ่ะเอาคิดเลยครับคิดยัง อ่ากว้างภายในสองเมตรสิบสองเซนนะครับ กว้างภายในสองเมตรสองเมตรสองเมตรสิบสองเซน สูง สูง อ่ะสูงให้ชิดมุมก็ได้ สูงอ่ะ สูง สูงสองเมตรยี่สิบ สูงในสองเมตร สองเมตรยี่สิบในนะครับ สูงสองเมตรยี่สิบใน นะครับ ความยาวอ่ะยาว วัดขอบขอบในได้ไหมครับ นะ ขอบในอ่ะเราวัดตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่าสี่เมตรยี่สิบ สี่เมตรยี่สิบหมายเกาะตรงนี้ โอเค สี่เมตรยี่สิบ บวกกับเดี๋ยว เมตร เมตรสิบ สี่เมตรสิบ เมตรสิบเจ็ด อ่าเมตรเมตรเมตรสิบหกเมตรสิบหกเป็นเท่าไหร่เป็นห้าเมตร ห้าเมตรสามสิบนะครับห้าเมตรสาม
สิบ อ่ายาวนอกห้าเมตรห้า ยาวในห้าเมตรห้าเมตรสามสิบนะครับ อ่า ลักษณะโครงสร้างภายในนะครับ ก็อ่า ผนังด้านข้างตัวนี้ จะเป็นลอนนะครับเป็นลอน อ่า ตรงด้านหน้าเป็นลอนนะครับ ด้านตรงนี้ก็เป็นลอนนะครับเป็นลอน อ่า ที่มันเป็นลอนก็เพื่อที่จะให้ความเย็นนะครับมันจะโฟลว์ อ่าโฟลว์สะดวกไหลสะดวกนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นม่านพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะกัน ความร้อนเข้ากันความเย็นออกนะครับรวมถึง ตรงด้านท้ายฝั่งนี้ด้วยครับด้านท้ายฝั่งนี้ด้วยนะตรงนี้นะครับ อ่า พื้น พื้นเป็นพื้นเหล็กลายนะครับ พื้นเหล็กลาย เป็นพื้นอ่า เป็นสแตนเลสไหมครับ เพราะว่าเป็น ป้องกัน การเกิดสนิมด้วยครับ เป็นพื้น พื้นสแตนเลสนะครับ เป็นลายตีนไก่นะครับ
เป็นหลอด
อ่านะครับ ตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็นอ่า รูระบายน้ำไหลนะครับ ถ้าใส่ อ่าของ อะไรล่ะ ที่มีน้ำนะเช่นชิ้นส่วนไก่ ชิ้นส่วนหมูนะครับ อ่านี่มันก็จะมีน้ำน้ำมันจะมาด้านหน้า แล้วก็ มี อ่า น้ำไหลออกด้านหน้า มีจะมีบอลวาล์วเปิดปิดข้างนอกนะครับ อ่านี่ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ จะส่งความเย็นเข้ามานะครับ ส่งความเย็นเข้ามา แล้วมีไฟส่องสว่างนะครับ อ่าภายใน ตู้นะครับสองดวงหนึ่งดวง อ่าสองดวงนะครับ อ่าก็ จะเห็นว่าลักษณะโครงสร้าง ด้านในครับก็จะไม่เหมือน ตู้แห้งนะครับ ถ้าตู้แห้งก็จะเรียบใช่ไหมครับตัวนี้ เพราะเรา ยืนอยู่ ในนี้ครับก็ จะไม่รู้สึกร้อนนะครับ ไม่รู้สึกร้อน เพราะว่าระหว่างผนังด้านในกับด้านนอกเป็นเป็นเป็นโฟมฉีดสำหรับ นะครับ ถ้าท่านใด สนใจรถ ตู้เปียกนะครับ แล้วก็มีเครื่องทำความเย็น หรือจะเป็นรถตู้เปียกอย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็ยังไงก็สอบถามเซลล์โอได้นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เซลล์โอก็อยู่ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับ อยู่ตรงข้าม ตลาดสำเพ็งนะครับ ก็ถ้ามาจาก สูงเนินนะครับ ก็จะอยู่ เลยตลาดเซฟวันมา ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ยังไงก็ มาติดต่อหรือเข้ามาสอบถามราคาเงื่อนไขได้ครับ